อืม ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับ Spider-Man ครับ ครับครับ กับ Spider-Man ใช่แล้ว ต่อจาก part ที่แล้วครับทุกคน กลับมาภารกิจต่อ ขอทำภารกิจเล็กๆน้อยๆที่มันขึ้นใน mission ให้ก่อนนะ ตัวร้ายเจ้าจะหนีไปไหน โดนแน่ๆแล้ว
Here's your stuff.
โดนแน่แล้ว โดนแน่แล้ว Let's go ยังโดนยิงอีกเหรอวะ โดนแน่แล้ว
Guys, guys, we all love a parade.
โดนแน่แล้ว นี่ไง เก็บเองหนึ่ง แล้วจะกลับมาอีกหนึ่ง แล้วมันจะระเบิดแล้วรถอะโอเค เรียบร้อย เดี๋ยว เบรก โอเค สวยงาม อึ๊บ ระเบิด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 
Bomb in the truck. Gotta neutralize it.
โอ้ยระเบิด เฟลหรืออะไรวะ
Fake pong.
เฮ้ย
What the?
เฮ้ยเรียบร้อ ย
Does it seriously take this many guys to rob a teenager?
อ้าว อย่างนี้ก็ได้มันสิ ลูกพี่ อุ๊บอึมานี่สิ มา มากันให้หมด มานี่ดี โดนฝ่าท่อไปหนึ่งที ปุ๊บ อึนี่ไง ทำท่าอะไรวะเมื่อกี้ หมดหรือยัง ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ไง ฟาด ฟาดว่าว โอ้ย โดนกูอีก เอาถังขยะกิน โอเค จบ โอเค อะไรเห็นบอกแล้วเล่นเล่นเป็นไม้ไม่ใช่นะ เอาดี
Shelter should be just ahead.
ๆนั่นไง ผมว่าเลยทุกคนได้เล่นเป็นไม้เฉยเลยวะ โอเค รอดแล้วทุกคน เราก็ อะไรต่อ
Oh, hey, Mom.
โอ้โห แม่โทรมา เราต้องเรียนก่อนนะทุกคน เราจะต้องเรียนไปกับมันกัน I'm sorry I'm sorry มีรถนะ โอเค ฉลุยละ ไปเข้าโรงเรียน โรงเรียนปะ ไม่ใช่ โอเค แล้วกลับมาเป็นปีเตอร์ละ
Might be able to improve their performance for you.
เราก็จะต้อง เราเป็นคนคุมที่นี่ใช่ไหมอะ โอเค เราออกมาข้างนอกก่อนนะทุกคน ไป ใส่ชุดปะ วันนี้ใส่ชุดว่าจะเปลี่ยนชุดอยู่ โอเคนำภารกิจต่องี้ ก็เปลี่ยนชุดสิครับ ปึ๊บ อ่า มีอะไรบ้าง โอ้ ก่อนเปลี่ยนชุด เมื่อกี้อะไรแบบๆอ๋อ มีเหรอ โอ้ เวลอัพแล้วครับทุกคน
Hey, Yuri. I'm heading to the Bowery to make sure Michaels gets to his new Safe house.
เย้
You know, safely.
วู้
I wouldn't do that.
เวลอัพแล้วครับ
Silver Sable made it clear you are not welcome.
Yeah, well, what's she gonna do? Shoot me?
ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะทุกคน
Honestly?
มากดผิด
fifty fifty.
ขอเปลี่ยนชุดก่อนใจเย็น
I'll be in the neighborhood, but not too close.
ไป
Just in case.
ฟึบเชี่ยยี่ห้าทำอะไรบนตึกวะ
This is the Bowery, but where's Doctor Michaels?
ฟึบ
Ready for you, Doctor Michaels.
เฮ้ย
Is that the Devil's Breath?
ยาอีก แล้ว
It's called G R twenty-seven, not... <sighs> Just be careful. In the wrong hands, this could...
Don't worry, we're the best in the world.
I feel better already.
จะบอกนะว่ามีคนปล้นยาแล้วเราต้องไป ช่วย
three eighty-one, package is on the move.
หรือเปล่า <coughs> อือหือ
This way, Doctor Michaels.
เอาแล้วโดนแน่ทุกคนผมว่าเรียบร้อยโดนปล้นนะผมว่าดูทรงละ
What the hell is that?
อะไรมาตัวอะไรมาโอ้โหนึกว่าตัวรถเอาแล้วมันมาปล้นแล้วเราต้องมาช่วยพวกนี้เสียนะทุกคนเราได้บุกกันแล้วนะครับแย่โอ้โหยิงแหลกยิงแหลกเออเอาเรียบร้อยล่วงหนึ่งเอาแล้วโหเจอพี่เบิ้มด้วยนะนี่ก็เรียบดีครับเราต้องช่วยตัวนี้เราลองช่วยคนนี้แน่ๆเลยทุกคนดูทรงละเรียบร้อยเรียบร้อยเกมเลยเรียบร้อยเลยจบเลยแล้วเราอยู่ไหนโอ้โห
Welcome aboard.
ดูตัวดูตัวร้ายเลยเราต้องตามช่วยคันนี้แน่ๆเลยทุกคนไปใช่ไหมใช่หรือเปล่าเรามาแล้ว
Yeah, sure you do.
ได้เลยนี่ชุดเนียนอยู่นะชุดโรงเรียนอยู่นะทุกคนเนียนตรงไหนวะหมายถึงเป็นแบบชุดคล้ายๆตำรวจมาเราได้เล่นแล้วทุกคนไปอีห่าไป
Yuri, I'm in pursuit of Martin Lee. I think he's got Doctor Michaels and the Devil's Breath.
Copy that. More units coming your way.
He took Michaels alive, so that's good.
เฮ้ยไปไหน
Probably force him to make more Devil's Breath.
I have to stop that truck. Tank, whatever.
ปุ๊บเราจะตามไงทันดีวะทุกคน โอ้ย โอ้ยกูโดนรถตำรวจชน <laughs> โอ้ยห่างแล้วห่างแล้วห่างแล้วโอเค โอเคทันอยู่โดนทันอยู่ โอเคผมมองอยู่นะฟึบโอเค โอเคแล้วเราก็จะมาดักข้างหน้าแล้วเราก็กดลงไปโอเคจัดการก่อนเฮ้ยทำไมไม่ ไม่เล่นวะ เออเออ
There's a biological weapon.
โอ้กูโดนตำรวจชนอีกแล้ว เฮ้ยกูว่ากูจะตายในรถตำรวจเลยแหละ
Rockets all of a sudden.
โอเครอดอยู่ ลงไป เออเออ มานี่ดิยิงเหรอยิงเหรอ sorry bro
Missiles in Manhattan.
มานี่ดิลงรถไปลงรถไป อืมอืม อืม โอเค เราอยู่ได้ไหมอ่ะเอ้ยมาอีกแล้วโอ้โหชนตำรวจแหลกเลย อืมยิงยับยิงยับยิงยับ โอเค อืมเอาตัวนี้ก่อนเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนโอเค โอเค โอเคเรียบร้อย กระโดดเพื่อไปขึ้นขั้นนั้น ทำไมไม่ขึ้นวะ เฮ้ยติดอะไร โอ้กูโดนยิงจนพุนแล้วมานี่ดิ มานี่ดิ เฮ้ย โอ้ย โอเค รอดหรือเปล่าวาย ฟึบฟับฟึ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 บ โอ้โหย รถแรกรถแรกโอเค โอ้ย โดนมันจับโอ้โหย
Open fire!
Sable, you're gonna kill someone!
โอเค โอเค โอเคขึ้นไปแล้วก็ แม่งเล่นยากกว่าไอ้ตัวเนี้ย
Sable, stand down!
อยู่หน้าเลยอ่ะ โอ้ย
Purple, whatever! Just stop shooting!
โอเค เอ้ยโดนมันตลอดเลยอ่ะทำยังไงอ่ะ อ่าโดนมันตลอดเลย โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาแปะมันก่อนแปะมันก่อนโอเคสวยเรียบร้อย ยิงกว่า อะไรอะหูมาเสรีอะไรตรงนี้วะเนี่ยจะบ้า หลบรถหลบรถเลยหลบ เออ ไม่ยังไม่รู้อะไรเลย
Sorry!
ฟอริโบเฮ้ยเอาเรียบร้อย อ่า เราจะจุดรถยังไงล่ะครับเนี่ย เอาโหเรียบร้อย โอเค อือ ต่อยมันเข้าไป รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย ก่อรถไปก่อรถไปก่อรถไปไอ้เหี้ยตรงไหนวะไอ้เหี้ยตรงไหนวะโอเค
What's your status? Have you apprehended Lee?
โอ้ โห ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเค ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน โอเค เอากระเป๋ามา เฮ้ย เฮ้ย ปีเตอร์
What are you doing to me?
Giving you a new perspective.
ปีเตอร์โดนอะไรเรียบร้อย
I must be honest. I was hoping to bring you
โดนอะไรวะเนี่ยภาพลวงตาจะบ้า
My abilities lend me a certain persuasiveness.
จะต่อสู้กับมันยังไงอะ
I've been watching you. I was waiting for you at City Hall. You never came. Where were you?
มันอยู่ไหนอะตัวจริงมันอยู่ไหนอะ
Real or in my mind?
It was a shame so many had to die with no heroes to save them.
ไหนอยู่ไหนวะ ไปไหนอะ
That officer saved your life, didn't he?
เอ้ยเอาไม่หายตัวแล้วทำไมกูฆ่ามัน
He was here because of you.
ไม่ได้ เอา นึกว่าให้กูจัดการมัน ว้าไปไหนหนาววะเฮ้ย
And Norman wanted to use him.
นี่ไง
A futile gesture, in the end. And where was Norman during all this?
พอแกใช่ไหมทำให้พ่อมาถึงตาย
Slinking. Rat. He knew what was going to happen, and he fled.
<coughs>
Norman is a hidden cancer on this city.
แกจะเดินไปไหนตั้งหนาวะ
He must be excised with no trace of his corruption to return. Norman hides behind his mask of lies. I will break it apart,
แม่งเอ้ย
drag him into the light. Put on the mask. Become one of us.
ไม่ไฟไม่ไฟ
Thanks, but no thanks!
ไม่สน
One way or the other, you will join me.
อย่ามาทำยิ่งใหญ่แถวนี้ได้ปะ โอ้โหนี่อ่ะทุกคนเราต้องต่อสู้กับมันเหรอ
All the souls you've lost,
โอเค
the innocent victims you couldn't save.
มันเหวี่ยงไม่ได้เหรอ ตัวอะไรจะเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
Blood is on your hands!
แล้วโดนอะไรเราจะเป็นไรปะ กดกีตาร์
Their bodies filled the gutters,
ต่อสู้ในเงา มืดแล้วทุกคน แล้วเราก็ดำไปด้วย
and you did nothing.
อืม
I can't save everyone!
โอ้ยโดน โดนแล้วไงอ่ะโดนแล้วไงอ่ะ
You can stop Osborn. You have so much strength.
โดนแล้วไงวะ อืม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 
I can give you will.
อืมอืม โอเคปุ๊บปุ๊บซึบแย่ เฮ้ยทำไมเยอะจังเลย
You defend Osborn while he sits in his ivory tower?
ต่อสู้ไม่ จบเหรอ
This isn't real.
เฮ้ยมันมีพลังด้วย
What's one life?
มันมีพลังด้วยอ่ะ
A single trade.
มันมีไม้ด้วยอ่ะ
One life for a city of souls.
โอ้โหมีไม้ด้วยทุกคนมันโกงว่ะ อืออือ มาดิ มาดิวะ
This will keep happening if you don't fight Osborn.
โอ้ย โอเคปุ๊บปุ๊บอ่า รอบรังฉันใช้ได้อีกรอบก่อนนะเกโดนฉันได้ล่ะ ปุ๊บโอ้ยหลบไม่ทัน
True strength.
โอ้ยหลบไม่ทัน โอ้ย โอเค โอ้ย เราจะ ทำอะไรมันไม่ได้เลย ออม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 โอเค โอเค ทำอะไรมันได้ไหมเนี่ยไม่ได้เลยทำไมมันไม่ได้เลย แล้วทำยังไงอ่ะ ทำยังไงได้ทุกคนผมทำอะไรมันได้วะ
Kneel before me
มานี่สิต้องอ๋อถึงตัวมัน
and expose you.
โอเค เฮ้ยหนีหนีหรอหนีหรอเฮ้ยหนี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 มันหนี
Strength.
โหโหโหอะไรอยู่น่ะ
What?
วนแปลงร่างแล้ว เฮ้ยโอเค
I won't abandon you in the darkness, Martin.
โอ้ย โอเค แม่งหมดก่อน
I will break you
โอเค
and leave you brain dead.
มานี่ สิเอ้ยเอาทำไมมันไปชนธนูน่ะ
Come back to the light!
โอ้ยจะตายแล้วเนี่ย
I will find your family
โอเคโอเค
kill every... No!
โอเคแตกแล้ว รอดปะ โอเค โอเค จัดการมันจัดการมันจัดการมัน โอเค โอเค ยกรถเลยปีเตอร์ ยกรถมันเลย หยุดมันซะ ให้เรื่องมันจบตรงนี้แหละ จบที่เราเบาที่สุด เออ เรียบร้อย นี่ไงจบที่เราเบาที่สุด โอ้ย รอดไหม ตัวโกงอยู่ไหนวะ แม่งหนีไปได้ แม่งเอ้ยหนีไปอีกแล้วเฟลัมก็ไปด้วย เฮ้ยแต่นี่รอดอยู่โอเค เป็นไรไหมน่ะ
You okay?
โอเคไหมครับ
Did they take it?
Yes. How worried should I be?
เอ้ย
Very.
มันรอดไปแล้ว มันไปแล้ว
You're a popular guy.
อาใครมาวะเนี่ย โอ้โหเจ๊ผมขาวซะด้วย
Where's the serum?
เจ๊ไม่เดินไวยังอ่ะใจเย็นใจเย็
Gone.
นอุ้ยยิงเอาปืนขู่อีกแล้ว
Really need two of those?
ยิงปืนขู่อีกแล้วโอ้เรียบร้อย โดนหญิงเตะ
We need to brief Mister Osborn now.
อ้าวนึกว่าเจ๊นางเด็กอยู่เลยนี่หว่า
I'll go with her. Thank you.
เอาตัว เข้าไปก็ได้
I'll remember this.
อืม โดนตีนเจ๊มันหนักจริงเลยนะ ตืดตืดตืดโอเค จบไปอีกหนึ่ง mission นะครับทุกคน ก็ คงไว้เป็นเท่านี้
Yuri, tell me you've got a lead on Martin Li's location.
ก่อนแล้วกันนะครับผมคลิปวันนี้โอ้ level up อีกแล้ว
We have footage from a guy at a coffee shop.
วัน นี้ level up สองรอบเลย
Looks like he hopped into a black sedan after the crash.
ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน
Black sedan, great.
ไว้เจอกัน ใหม่คลิปหน้านะครับ
Let me finish. We have a partial plate, and one of my patrol guys just found a matching plate.
ก็มารอดู ว่า part หน้า นี้จะทำอะไรบ้างก็
Black sedan in a parking lot near Canal and Hudson.
ไว้รอดูกันเลย ไว้เจอกันนะครับทุกคน
You're a good cop, Yuri. I'm on my way.
แล้วก็ได้รอดู Spider-Man ภาคสองกันนะครับ
Spider-Man.
และเจอกัน
Hello? Is this working?
บ๊ายบายครับ
Doctor Michaels? How are you calling?
Borrowed one of Sable's radios. Listen. Transit hubs are the most likely release points for Devil's Breath.
Free Free
Airports, bus terminals, train stations.
Let's go.